ระบบไหลเวียนเลือดทำหน้าที่ขนส่งสารต่างๆเช่นอาหารออกซิเจนไปทั่วร่างกายและนำของเสียกลับคืนมาส่วนประกอบสำคัญของระบบนี้มี3ส่วนได้แก่เลือดเป็นของเหลวที่นำสารต่างๆเข้าและออกจากเซลล์หลอดเลือดเป็นท่อให้เลือดไหลผ่านและหัวใจทำหน้าที่สูบฉีดเลือดเลือดประกอบด้วยน้ำเลือดหรือพลา s m a และเม็ดเลือดซึ่งประกอบด้วยเม็ดเลือดแดงเม็ดเลือดขาวและเซลล์เม็ดเลือด เม็ดเลือดแดงมีส่วนประกอบส่วนใหญ่เป็นโปรโตีนและเหล็กมีชื่อเรียกว่าฮีโมโกลบินการออกซิเจนจะรวมตัวกับฮีโมโกลบินแล้วลำเลียงไปใช้ยังส่วนต่างๆของร่างกายขอแนะนําผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร K O ที่จะช่วยดูแลระบบหลอดเลือดปรับความสมดุลให้กับร่างกายกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดลดคอเลสเตอรอลลด L D L หรือไขมันไม่ดีเพิ่ม H D L หรือไขมันดี ดวยสารสกัศจากธรรมชาติเช่นสารสกาศจากคิวออยด์ช่วยส่งเสริมสุขภาพของหัวใจและหลอดเลือดลดไขมันในเส้นเลือดและป้องกันไขมันอุดตันในเส้นเลือดสารสกัศจากรอคโคลีช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดภาวะหัวใจวายโรคหลอดเลือดสมองและช่วยป้องกันโรคความดันโลหิตสูงสารสกัศจากใบบัวบกมีฤทธิ์ในการยับยั้งอนุมูลอิสระต่อแซงเซลล์ผิวที่สึหกหรอเพื่อรักษาแผลมีฤทธิ์ฆ่าเชื้อแบคทีเบรียฆ่าเชื้อราลดการอักเสบของแผล และที่สำคัญคือมีฤทธิ์เป็นแอนตี้ออกซิแดนต์ที่สูงกว่าวิตามินอ e ีถึง5เท่าอลอองอนีนสารกสัดจาก ina, สปายูรีน่าสาระสาศัดจากแอปเปิลและโครเมียมช่วยให้ผนังเส้นเลือดแข็งตัวช่วยปรับความสมดุลของหลอดเลือดเพิ่มพลังงานแก่ร่างกายเสริมสร้างภูมิคุ้มกันระบบไหลเวียนเลือดด้วยผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร K O